มีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาจำร้อยแก้วได้ลูกสาวชอบมากเขาเลยไปตามลูกลูกอยู่ข้างในห้างเขาก็เลยฝากรถเข็นที่เขาซื้อของไว้กับเรา
เขาฝากรถเข็นไว้กับเรา
เขาจ่ายตังค์แล้วนะ
เข้าใจได้แล้ว
แล้วเราก็ไม่รู้ที่ว่าในรถเข็นเขามีอะไรบ้าง
มีน้ำยาล้างปาก
น้ำยาล้างจานห้องน้ำเฮ้ยไม่ใช่น้ำยาล้างห้องน้ำร้อยแก้วเอาของเขามาคืน
Roykaew
เอาแล้วเว้ย
ไม่ได้
ปากเหม็นล้างหน่อย
ล้างมานะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครหิวก็สามารถที่จะกินได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราต้องเฝ้ารถให้เขาเดี๋ยวเขากลับมา
เออเฝ้าให้เขา แต่ถ้าอีกสักพักหนึ่งเขายังไม่มานะ
เออ
เราก็จะไปมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ไปแก้วดีนะ
โอ้ยน้องเขินน้องเขินน้องเขิน
เด็กมานี่จะบอกแมวเกิด
ไม่ต้องเขินลูกมาแล้วถ่ายรูปกัน อ่า
ระหว่างที่เรากำลังจะกลับบ้านเราก็มาเจอ
อ่า
เออนี่
น้องเขา
สวัสดีค่ะ
นี่
คร
ลูก อ่
มาแม่ถ่าย
ับขอบคุณ
า
ให้สวัสดี
ครับ
อ่า ถ่ายรูปกันลูก
เมื่อกี้ผมกะจะเอารถไปแล้วฮะ
โอ้
อ่า
น้องก็เห็นเอาเอา
อ่าแล้วก็ถ่ายหน่อย
อ่า
แมสออกก่อนแล้วอะ
อ่า ถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
เอาเฌอแตมออกมาก่อน
อาจจะตาม
อ่าได้ครับ
ไม่เป็นไรเฌอแตมออกมาก่อน
อ่า
ถ่ายไว้กันได้เลยค่ะ
เอาได้ค่ะ
อ่าอ่า
เราเห็นเมื่อกี้เขาบอก
อ่าถ่ายด้วยกันนะครับได้ครับ
ขอบคุณค่ะอ่าแล้วก็
อ่าถ่ายรูปกัน
แม่ก็ถ่ายไม่ค่อย
อ่าถ่ายได้ไหม
สวยแล้วครับ
เออ
เอาไปถ่าย
อ่าสวยอยู่
เอาแมสออกไว้เลยนี่นี่นี่
ไม่เอา
เอาหน้ากากออกเราไปอยู่
ไปเลย
เราเอาไปอยู่อีกข้างหนึ่งก็ได้ค่ะแม่เดี๋ยวน้องไม่เป็นไร
เอาแมสออก
อ่าไปไปจะแตมเข้าไปยืนอีกข้างหนึ่ง
แก้วไม่ได้ใช้
แม่ไปเลย
อ่ะยิ้มแฉะอ่ะไป
ถ่ายรูปด้วยกัน
น้องเขาดูของเขาทุกวันเลย
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
อย่าเอาลูกโป่งบังนะยืนใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
เอาใกล้ๆน้องเลย กอดน้องไว้กอดน้องอีกครั้งหนึ่ง
ใกล้ๆหน่อย
อ่
อืม
โอเค
าเออ
กอดเอว
กอดเอว
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ยินดีครับคุณแม่ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคืน
ที่อุตส่าห์ทักนะ
ขอบคุณ
รถคืนรถคืน
ครับ
ค่ะ
รถด้วย
วันนี้มาเที่ยวกันเหรอคะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกลับไปกินที่รถ
อะไรแก้วเอาคืนรถให้คุณนะ
อ่ะหนูกะว่าจะไม่เอา
โอ้ยไม่ใช่โอ้โหดูลูกผมมุกเยอะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาไป.